สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ของคุณชัยสวิตเซอร์แลนด์นะคะ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเผอิญเมื่อวานนี้ได้รับข่าวดีจากคุณชัย ว่าเรื่องที่ขอให้ทางบริษัทคุณชัยทำเอ่อ อาฟาวคืนให้เจี๊ยบนะคะ เพราะเราย้ายกับสามีย้ายมาอยู่ที่เมืองไทยตั้งแต่ปีที่แล้ว แล้วก็ดำเนินเรื่องขออาฟาวแล้วทำเองไม่ได้ แล้วก็เลยถามใน คนที่รู้จักนะคะ ว่าเออจะทำยังไงดี เขาก็เลยแนะนำให้ไปติดต่อของคุณชัยนะคะ ว่าช่วยเรื่อง อาฟา Pensionkasse หรือเรื่องหย่าร้างย้ายกลับประเทศไทยแบบถาวร เราก็เลยติดต่อกลับไป แล้วก็ได้ได้ได้คุยกับคุณชัยแล้วคุณชัยก็ แนะนำเรื่องเอกสารทุกอย่างให้นะคะ ว่าต้องเตรียมอะไรบ้าง เขียนอะไรบ้าง กรอกอะไรบ้าง แล้วเราก็ส่งให้คุณชัย นะคะ ที่สวิตเซอร์แลนด์ แล้วก็ใช้เวลารอประมาณไม่นานนะคะ ประมาณเดือนสองเดือน แล้วก็เมื่อวานได้รับข่าวดี <laughs> คุณชัยบอกว่าเรื่องเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ กำลังดำเนินอยู่ จะได้รับเงินอาฟาวคืน ภายใน หกสิบ วัน อันนี้ก็เลยอยากจะขอบคุณคุณชัยและทีมงานมาก ๆ รู้สึกประทับใจมาก ๆ เลยค่ะ ดีใจมาก แล้วเผอิญว่า เรากับแฟนได้ย้ายมาอยู่เมืองไทยแล้วแฟนป่วยด้วย ก็เลย จะได้เงินตัวนี้มามารักษาที่เมืองไทยอะนะคะ ยังไงถ้าเกิด เอฟ ซี ของคุณชัยหรือ คนไทยที่อยู่ในต่างแดนแถบยุโรปนะคะ ถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง อาฟา Pensionkasse เรื่องหย่าร้างหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ติดต่อทีมงานของคุณชัยได้เลย รับรองไม่ผิดหวัง จบเร็วงานเร็วแล้วก็ happy ค่ะ ขอบพระคุณมาก ๆ เลยสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างดีใจมาก ๆ ขอบคุณมาก ๆ นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย